อ๋อครับเหมือนสมพ่น้องได้ตั้งสิ่งหนึค่ะน้องื่อเข้ามาด้วยในคลิป S K L Video หนึ่งคะน้องอ๋ครับอันนี้ก็เขาตีมีเมือนในก็ตีมีไายลงวินไายลงในะค่ะน้องวินเลอร์ในค่ะน้องวินเลอร์ในค่ะน้องเป็นโปรแกรมทำอ่าน stiff ฟ i l e ในคะน้นองบนเสียงเป็นไฟอันนี้เขาเดี๋ยวเอา USB เสียบเข้ากับตีคอมนะ่งค่ะน้องตีแน่ๆมือเหลวมันก็ตีมีเข้ามาหน้าดาังสิ่งหน,น,ะะนึ่งในค่ะน้องมือเหลวมันก็ตีมี สองไดส์นี่คร uh, e ับเนาะดิสด okay. right ิสซีนี่คันเนาะแล้วก็ดิสดีนี่ครับเนาะเข้าก็ติดเสียบเข้าวกับแท็งอันนึงนี่คับเนาะเป็นโปรแกรมนี่คับเนาะว่ามันเป็นเสือหนี่ครับเนาะเขาที่ลงโปรแกรมเวลานี้นี่ครับเนาะว่ามันเป็นเสือมันอ่านแผงมิวส์หือนี่ครับเนาะข้าวเสื้อผ้าเข้ามาเนาะอย่าลืมติดติดตาม subscribe นี่คับเนาะติดไลค์ติดแชร์นี่ครับเนาะว่าข้าคาเสียบเข้าก่อนี่ก็มันก็ติดติดตั้งไดร์เวอร์นี่ครับเนาะแล้วก็มาดีอ่า ก็อกมดวามันสแกนไฟล์ในคาร์โน่เยอก็ขึ้นมาตัวไหนอันในคารน่ usb ดีเขาใส่เข้ากว่านั่นในคารนมันดีเต็มไฟล์ไวในคาร์โนะมันเป็นสีแดงในคารนะจำได้เต็มในคนะอ๋อครับสังซื้อเข้าวาดีในในคนเขาก็ด้เขากว่าดีอ่าดีในในคนะ usb ในคาร์โนะเยอก็เขากดติดตั้งที่เป็น w i n l o r s ในคาร์โนะดีในดีในในคน่ วินล่าตัวตัว,ตวน,นะะี้นี่คันเนาะอ่าให้สั่งแรวเขาแต่ไรติดตั้งอันน,นะะาา TO, ี้นี่ค่ะเนาะเพราะว่าเขาค้าลงวินตมาเย้าในค่ะเนาะวินล่าเนี่ยแคบห้างที่เป็นสติปไฟน์ใช่ไหมคันเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็เขาวเดี Zoom, rate, ๋ยวซูมให้ด้วยเนี่ยค่ะเนาะวินล่าเนี่ยคะ่ะเนาะวินล่าหกสิบสี่บิตนะะี่ค่ะเนาะอันนี้มันจะมีดังหกสิบสี่บิตเลยสามสิบสองบิตนะะี่ค่ะตอนดีเอ็กหกสิบสี่เนี่ยเป็นหกสิบสี่บิตนะะี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะย้อนไปนสั่งแาราเพราะว่าเขาค้าลง โปรแกรมวินโตหนะะใหม่เนี่ยครับเนาะเฮ็ดสซังไดรเตอร์ล่ลงตัวในนะะี่ครับเนาะย้อนเปิีว่าพอาะคำลงตัวไนในเปิปเ่เป็นไฟล์ซิปไฟล์ที่เป็นปืนล็อกไว้เน่ยนั่นนองครับเนาะเขาคาดอ่านฟาไฟล์มันไล่เนี่ยครับะมันจะเป็นสีจังไหนไว้นะะี่ครับเนาะมันจะ อ่ามันจะเป็นซิปรับเนาออันในในเครื่องในก็จะเป็นพวกเป็นซิปเนี่ยมันดีอ่านไรอยู่รับเนาะพฤติกรรมบางอันเป็นเร่ไฟเป็นรานอเวินร่าในบเนาะทีเป็นไฟวินราเ่นนั้นมันจะอ่านอะไรในขารับมันจะเป็นขาวขาวเช่นนั้รับเนาะอ๋อครัหนัือมันพูดถอ่านไรนั่นฮองกก่จะตดไรลงเวินราอันในก่อนในขารัมพูาก่อกที่ห้องวินรากัพงก็จะทีองเวินเรเร่ในานออ่า กำคาอ,อ่านนะคะเนาะ๋อค่ะอันที่สุดก็จะเป็นโปรแกรมตัวใดใน,นะะาะที่ลงในพี่น้องเขาในคเนาะเขาก่อนด้ใน,นะคะัเนาะอัน,นี้ฮาโหลดเอาเนื้อกูเกอ,อะไรในะคระ,ะเนาะอนกูเกอร์ฮาคาหกสิบสี่หรือ32มสิบสอนั้นก็โหลดเอามาทางกไฟนะคะเนาะไฟมันเล็กๆในคัเนาะ,ะไฟมันใหญ่ในะคเนาะมีพันหกกโลไบต์ค่ะเนาะ,ะ๋อค่ะพอมาติในในเอาค่ะในในก็อ่า ติ๊กข,ขวาก็ไลยค่ะนะอ่าอันนั้นก็ติ๊กๆิกสองเกมกันกนะครับ run as administrator นี่คะ่ะเนาะอ่าติดตั้งโปรแกรมเวลาในเขาก่านะะอนนลยค่ะเนาะโอเคพวมาที่ในเขาค่ะก็ติ๊กที่อ่า install น,นี่ค่ะเนาะที่ในคะ่ะเนาะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการลงอ่าเวลาะะ่าใ OK น,ะค,ะนค่ะเนาะแล้วก็ติ๊กโอเคะนี่ค่ะเนาะโอเคแล้วก็ติ๊กตันนี่ค่ะเนาะ ติดในเยื่อตลรีงามนะครับเนาะโอเคเพราะฉะนั้นนกครับมันก็กตีขึ้นมาเป็นเส้งในนี้ครับติดตั้งเยื่อตูนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเขาขึ้นเข้ากับด้วยดีฝ่ายเตียเขาคาดด้วยเหมือนไรเมื่อไกลนั้นเป็นเส้งหัวพองนะครับเนาะจองด้วยไรนะครับเนาะโอเคอ่าลงกับดังเตือนในสุดๆนะครับเนาะอ่าในครับเนาะฝ่ายมันตีเมื่อไกลนั่นเตียนเป็นขาวๆเส้นนั้นในครับเนาะที่อ่านน้ำลายเส้นนั้นมันตีขึ้นมาเป็นเอ่อ ไฟสีแรงๆเิงใดในค่ะอ่านด้กูตัวอี่าอในคณะเมื่อไก้นมันจดมีโปรแกรมตัวตัดอ่านมันี่คะมันจะเป็นตัวสีขาวๆก่าเสียงใคะเพราะเขาคาลงเว้นละในคณะก็ติอ่านซิไฟอ่าพอนีของซิฟไฟ์นมันเป็นเึ่ยงี่คะเพราะเขาคาเก็บไฟสังเสียมว่าเพราะเขาคาทำเป็นซิไว้เชิงนี่คะเ่าก็ย่าตัวสแกนไว้ละตัวเอียงเช่ดในมันเดีฮยดให้ไฟเขาเสียเให้ไฟเขาเสียหายี่คะเพราะฉะนั้นไฟเขาหนังหือกเมถูกลบถูงหมดไปนั่นเพาค่าเพระเซฟไปเป็นซิงนมัน เอลอดในคะเนาะที่กว่าถูกอ่าลบหมดแปดฝ่มันตั้งในวันในคะเนาะอเพราะอ่าย้อนไปนั้นอ่าถูกรีทำเป็นสิบฝ่ายใคะเนาะเพราะเป็นอ่ายซ้ำคัญมันเึื่องครับค่ะเป็นอ่โฟเอร์มันเจื่งเป็นแอปอันไหนนะคันเนาะแอปอันไหนค้ากูว่าก่อนเนีโปรแกรมบางตัวมันติดกินแบตเตอร์นั้นนะครับค่ะก็เต็กแล้วก็คอมเพรสนะคันเนาะคอมเพรสเป็นสิบฝ่ลยอะไรในคันเนาะ คอมเพล็กซ์ทูเนี่ยค่ะเนาะนันก็ add อดทูอาชีพเนี่ยค่ะเนาะเฮดเป็นสีแดงใน add to achieve ในไลน์เนี่ยค่ะเนาะเก็บไฟล์ไว้เจนเนอร์ไลน์เนี่ยค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็พรอดีของเวนเลอร์เนี่ยค่ะเนาะเอ่าพวกขาวข่าวให้มันออกมาดีนาคอมข่าวข่าวนั่นเนี่ยค่ะก็ข่าวข่าวก็เด็กดีเข้าไปดีในเนี่ยค่ะเนาะ เด็กดีในก็เลยนะครับเนาะนะครับมันจะมีเวนเลอร์ในอยู่ดีในนะครับเนาะเขาก็มาเ็กเขาก็ดีในเสีแล้วก็เซนต์ทูเทสท็อปในอะไรอยู่นะครับเนาะส่งซื้อใครส่งกว่าด้านหน้าเทสท็อปเพราะขนาดน,นะครับเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็เวนเลอร์ก็มาอยู่ดีหน้าเทสท็อปนะครับเนาะ,ะอ๋อค่ะอันนี้ก็คลิป ง่ายๆนลยค่ะเนาะพื้นฐานคอมในค่ะเนาะเอาค่ะสังเซอเผยเขามายาวมีพรอนลีในก็อย่าลืมเลือกที่ตามบันสีกัมในค่ะเนาะเขาค่ะก็เล่นอันคลิปง่ายๆง่ายกว่าก่อนในค่ะเนาะจังกว่อยับขึ้นหยับขึ้นคำอิทในค่ะเนาะอ่าอันที่เป็นพรอนลีตอนแต่ผู้ใจ่คอมนั่นในค่ะเขาก็ได้อัดคลิปเซคขึ้นคำอิทคำอิทในค่ะเนาะเหมือนสซงกุ๊กโกุ๊กโนในค่ะเหมือนสซงค่ะ